สวัสดีครับ พามาชมบรรยากาศยามเย็นเฟส 10 นะครับ เฟส 10 ขามทะเลสอ Enjoy Home ชีวิตที่ Enjoy สุดๆ พิกัดเฟส 10 อยู่ตรงข้ามเฟส 8 ขามทะเลสอนะครับ ซอยตรงข้ามเฟส 8 ขามทะเลสอเลย คือเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา 200 เมตร อยู่ด้านขวามือ เลี้ยวขวามือเข้ามานะฮะแต่ว่าเฟส 8 ของเราอยู่ซ้ายมือใช่ไหมครับ มองเห็นจากถนนเส้นบ้านโนนขามทะเลสอนั่นแหละครับ ถนนเส้นที่มาจากอบต.ขามทะเลสอเดิม ที่มีลานอเนกประสงค์แล้วก็ตรงเข้ามานะครับ เส้นนั้นแหละครับทำเลดีมากๆ มันคือน่านน้ำมันคือพื้นที่ที่เราได้มาเริ่มต้นครับผม ที่เราได้มาจับจอง แล้วด้านหน้าถัดกันไปนะครับ ตรงข้ามเฟส 5 เฟส 8 ตรงข้ามเฟส 9 สถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการเดิม ก็จะเป็นออฟฟิศของเราในโอกาสต่อไป แล้วถัดมาด้านในก็จะเป็นเฟส 10 ผมถึงบอกนะครับว่าอยู่ใกล้ๆกัน เฟส 10 ของเรารังวัด 3,800 บาท นี่คืออะไรรู้ไหม หลักๆการรังวัดแบ่งแปลงวันนี้เรามีการรังวัดแบ่งแปลงนะครับ หลักๆการรังวัดแบ่งแปลงมันจะมีการรังวัดแบบตามการนำชี้กับรังวัดตามรายการคำนวณที่คำนวณไว้แล้วนะครับว่าเราต้องการแปลงที่ 1 แปลงที่ 2 แปลงที่ 3 แปลงย่อยแต่ละแปลงขนาดเท่าไรยังไง เราคำนวณไว้เราให้ทีมงานเราคำนวณไว้เลย หรือถ้าเราบอกว่าอุ้ยพอดีอยากที่จะดูหน้างานจริง อยากที่จะเดินชี้ อยากที่จะบอกเลยว่าต้องการระยะเท่าไรยังไง ก็ได้เช่นกัน เขาเรียกว่าการรังวัดตามการนำชี้ 3,800 คืออะไร <laughs> นะครับ การรังวัดตามการนำชี้จะถูกกว่าการรังวัดแบบคำนวณรายการ แบบคำนวณเนื้อที่นะครับ ต่างกันนี่ตีไปครึ่งต่อครึ่งเลยแล้วกัน ง่ายๆ ถ้ารังวัดตามการนำชี้ 3,800 รังวัดแบบคำนวณนะครับ เนื้อที่ก็จะประมาณ 7,000 7,500 อยู่ประมาณนี้ เนื้อที่ 1 ไร่นะโดยรวมเนื้อที่1 ไร่ 1 ไร่ครึ่ง เต็มที่ไม่เกิน 2 ไร่ ราคาก็จะประมาณนี้ เกี่ยวข้องกับจำนวนหลักโฉนดอะไรต่างๆด้วยนะครับ แปลงนี้เรารังวัดตามการนำชี้ ถ้าว่าจริงๆคือคาดเคลื่อนในการสื่อสารกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรรูปแปลงก็ออกมาสวยงามแต่ละแปลงไม่ต่ำกว่า60ตารางวาใหญ่สุดน่าจะประมาณ75ได้นะครับ เฟสนี้รอบแรกได้7หลังรอบ2ได้อีก4หลัง รอบแรก คำถามคือรอบแรกได้7หลังรอบ2ได้4หลัง รอบแรกกับรอบ2ห่างกัน กี่ปี <laughs> ห่างกันกี่ปีตามข้อกฎหมายก็3ปีอย่างที่บอก เนื่องจากแปลงนี้มีการแบ่งย่อยมาแล้วก่อนหน้านี้1แปลงแล้วก็เลยแบ่งได้เพียงแค่7แปลงย่อยแปลงคงเป็นแปลงที่8และแปลงที่แบ่งก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ครบ3ปีเป็นแปลงที่9ใครที่จะ มีข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดเบื้องต้นที่ว่า แบ่งไม่เกิน20แปลงไม่ต้องจัดสรรบ้าง สวัสดีครับคุณเน็ต ใครมีข้อมูลมีรายละเอียดที่เขา มีการเสนอยติต่างๆเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าการแบ่งที่ดินแปลงย่อยถ้าไม่เกิน20แปลงอันใหม่คือไม่เกิน20แปลงไม่เข้าข่ายจัดสรรหรือไม่จำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรรเพื่อให้กับเข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันบ้างใครมีข้อมูลตรงนี้บ้างครับผม สรุปแล้วตอนนี้มันถึงขั้นตอนไหน ยื่นถอดยื่นถอน <laughs> ยื่นกลับไปกลับมาอยู่ใช่ไหมครับบางคนก็ ติดตามข่าวสารแต่มันก็ยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่แต่ณปัจจุบันนี้เราก็ยังใช้กฎหมายตัวเดิมอยู่คือตั้งแต่10แปลงขึ้นไปก็เข้าข่ายจัดสรร หลังจากที่มีแปลงคงก็ต้องรอ3ปี เฟส10ขามทะเลสอ นครราชสีมานะครับ Enjoy Home ชีวิตที่ Enjoy สุดๆวันนี้เรามีการรังวัดแบ่งแปลงรังวัดตามการนำชี้ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 3,800 แล้วกันผมตีกลมๆให้ แต่ถ้ารังวัด ตามการคำนวณ นะฮะก็จะประมาณ 7,500 ที่ประมาณ แปลงนี้นะแปลงนี้2ไร่1งาน แต่ราคาที่ว่าเนี่ยคือที่ประมาณ1ไร่ ไร่ครึ่ง2ไร่อยู่ช่วงประมาณนี้ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขนาด ที่ดิน ก็จะไปเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไป โอเคนะครับทีมงานเราเวลารังวัดแบบไหนบ้างครับผมสวัสดีครับ คุณอนุวัฒน์เวลารังวัดแบบไหนบ้างครับคุณเน็ตรังวัดแบบไหนบ้างค่าใช้จ่ายไร่หนึ่งที่เราเคยแบ่ง ประมาณกี่บาท นะครับในการแบ่งแปลงย่อยได้5แปลง6แปลงย่อยเนื้อที่แต่ละแปลงย่อยก็ประมาณ 50-60 ตารางวาประมาณนี้มีการกันถนนภายในโครงการ น้องบอสสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับบอส
อยู่ที่ Enjoy Home เฟส 10ครับ
นี่ ทำไมเดินทางมาถึงเฟส10เร็วจังแดดมันสะท้อนมันอยู่วัด มุมนี้ทำไมเดินทางมาถึงเฟส10เร็วจัง
เพราะว่าเราขึ้นเฟส 9เฟส 10พร้อมกัน
ต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับเฟส10ได้กี่หลังครับบอส
ได้7หลังครับ
7หลังเย้ สวยไหมพอบอสมาดูในทำเลจริงแล้วสวยไหม
สวยแล้วก็โล่งมากครับ
โล่งโปร่งสบายนะเพราะว่านะแต่ว่าพื้นที่จริงจะต้องมีการ ถมอีกนะครับ ต้องถมพื้นถมสูงขึ้นอีกเพราะเราจะถมสูงกว่าถนน สาธารณะด้านหน้าเดิมเนี่ยอย่างน้อย30 เซน ขอบคุณน้องบอสมากครับสวัสดีพี่ๆนี่ พี่ๆไม่เจอ
คนสวัสดีครับ
ไม่เจอบอสพอสมควรนะครับเป็นหนุ่มแล้วครับผมเป็นหนุ่มแล้วนี่ เราจะถมสูงกว่าถนนสาธารณะเดิมด้านหน้าไม่น้อยกว่า30 เซน แล้วก็คานยกขึ้นอีก40 เซนเทพื้นบวกปูกระเบื้องอีกประมาณไม่ต่ำกว่า10 เซนถึง10 ถึง 15 เซนรวมๆแล้วนะครับ บ้านเราจะสูงกว่าถนนด้านหน้านะ60 ถึง 70 เซนได้นะโดยเฉลี่ยนะประมาณนั้นนะ ถือว่าโดดเด่น สวยงามมากๆนะครับ เฟส 10ของเราจะมองเห็นจากถนนเส้นหลักด้านหน้าที่อยู่ติดกับเฟส 8เฟส 9เฟส 5เฟส 6เลยนะครับเนี่ยอยู่โซนเดียวกัน อยู่ในพื้นที่น่านน้ำเดียวกันสวยงามมากๆผมเดินทางเพียงแค่2 นาทีก็มาถึงหน้างานนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ แล้วเราก็พัฒนาแล้วก็เดินทางมาใกล้ๆแบบนี้นะครับแป๊บเดียวถึงเนี่ยมันสนุก ในการที่เรามาปิดการขาย ต้นปีหวานจะเป็นแปลงเฟส 4อยู่ครับ เฟส 4ใช่ไหม ขอแสดงความยินดีนะครับ ของคุณหวานนะครับผมทีมงานเราขอบคุณมากๆทักทายกัน บ้านพัก กับหน้างานอยู่ใกล้ๆกันเดินทางไม่ถึง2ไม่เกิน3 นาทีแล้วกัน สนุกมากๆชิวๆมากวันนี้ผมก็ไปรับน้องบอสน้องเบสเสร็จผมก็เลยมาหน้างานเดี๋ยวก็จะข้ามไปดูฝั่งเฟส 9หน่อยนึงแล้วก็จะเลยไปที่นาใหญ่นาใหญ่จากจุดนี้ไปเนี่ย ถ้าช่วงไหนที่รถเยอะๆก็เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายเพราะถนนหนทางมันดีครับเดินทางสะดวกสนุกสนาน แต่ยังไงก็ยังชอบรูปแบบของการทำงานใกล้ๆบ้านใกล้ๆพื้นที่แบบนี้มากกว่า กลับมาน่านน้ำเดิมกลับมาพื้นที่เดิม แบ่งปันให้กับทีมงานเราเหมือนเดิม ลองดูนะ ทักทายทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณชาติหรือเปล่าครับเนี่ย ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตเทมาถึงสุดที่เราพอดีครับโอ้โหมีการพัฒนาถึงที่เราพอดี หน้ากว้างที่ผมซื้อที่แปลงนี้ก็น่าจะประมาณ30 เมตรด้านหน้ากว้าง30 เมตรลึกประมาณ85 เมตรได้ ความลึกแต่ละแปลงนี่ กว้างประมาณ12 เมตรนะครับ12ลึก18ถึง20อยู่ช่วงนี้ บางแปลงก็13 เมตรก็มีหน้ากว้าง สร้างบ้านได้สวยๆแน่นอนสวัสดีครับเสียหัว สบายดีนะครับทักทายขอบคุณมากๆครับผมแวะเวียนมาทักทายกัน แปลงเล็กๆที่มีป่ากล้วยอยู่ก็เป็นตามคอนเซ็ปต์ของเรา ตามคอนเซ็ปต์ของเราคือ กรณีแปลงข้างเคียงแปลงติดกันก็ตามคอนเซ็ปต์ของ Enjoy Home ของผมในการพัฒนาคือ เราก็จะติดต่อ ขอเช่า นะครับขอเช่าเพื่อที่จะวางอุปกรณ์ก่อสร้างวางของมีแคมป์คนงานอะไรตามความเหมาะสมและอีกส่วนหนึ่งคือเพื่อให้ภาพรวมของหน้างานของเรา ราบรื่น ราบรื่น เมื่อเขามีรายได้จากเราแล้ว ประเด็นอื่นเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา นะครับอย่าคิดเล็กคิดน้อยไม่ยอมเสียไม่ยอมจ่าย แล้วก็จะมีเรื่องรายละเอียดอื่นๆตามมามีปัญหารบกวนจิตใจตามมานี้หน่อยไม่เอา ของเราจัดไปเลย นะครับ ดูแลกันไปตามความเหมาะสมนะครับ สองงานที่ผมบอกว่ามีการแบ่งไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วเราก็พัฒนาในส่วนของเราไป เราจะมีแปลงคงเหลือ1แปลงนะครับ1แปลงจะแบ่งย่อยได้อีก4แปลง1แปลงคงเราจะแบ่งย่อยได้อีก4แปลง ก็ต้องมาดูว่ากฎหมายใหม่จะว่าไงบ้าง <laughs> ถ้าสมมติกฎหมายใหม่ออกมาจริงๆเนี่ยของเราเข้าเงื่อนไขไหมเนี่ย เสียหัวคุณชาติคุณโต้ง คุณหวานนะครับสมมุติกฎหมายใหม่มาของเราจะเข้าเงื่อนไขแบ่งต่อได้เลยไหมหรือว่ายังไงครับเนี่ยต้องมาดูกัน อันนี้เราถมเสมอกับถนนด้านหน้า อยู่เลยนะครับ ถมเสมอเท่ากับถนนด้านหน้าอยู่เลยจะต้องมีการถมเพิ่มอีก แบบให้สูงๆโดดเด่นไปเลย ถนนภายในโครงการผมกัน6 เมตร 50แล้วก็ยกให้เป็นทางสาธารณะถนนจะอยู่ฝั่งนู้น ถนนจะอยู่ฝั่งนู้น นะ กัน6 เมตร 50แล้วก็ยกให้เป็นทางสาธารณะตั้งแต่แรกเลย จบตั้งแต่แรกเลย นี่ครับ ทีมงานช่าง รังวัดมาแบ่งแปลงวันนี้ นี่ หลักโฉนด นะครับก็จะเป็นแนวยาวไปสุดนู้นเลยสังเกตเห็นอะไรไหมครับเห็น กำแพงสูงๆเห็นงานรั้วกำแพงสูงไหมครับ เราอยู่ติดกับ อีกฝั่งหนึ่งของโครงการอื่นแล้วกันนะครับเราอยู่ติด กับอีกฝั่งหนึ่งของโครงการอื่น นะครับภาพรวมสวยงามน่าอยู่มากๆด้านหลังก็โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมอัปเดตต่อไปในโอกาส หน้าเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่มีการรังวัดแบ่งแปลงแล้วสิ่งที่ผมจะทำก็คือเราก็จะสั่งหลักปูนขนาด3นิ้ว สูงอย่างน้อย1เมตรนะครับ หลักปูนหลักรั้วปูนที่เราเห็นอยู่นะครับขนาด3นิ้วสูงอย่างน้อย1เมตรมาให้ทีมงานเราฝัง และเป็นการฝังริมในของโฉนด ฝังริมในของโฉนดแล้วเราจะเห็นระยะเห็นแนวเขตชัดเจน นะครับแล้วเป็นการดูแลโฉนดด้วย โฉนดที่มีการฝังของเจ้าที่ลักษณะนี้แล้วไม่ใช่อยู่เราจะไปย้ายตรงไหนอะไรก็ได้นะไม่ใช่นะ มีความผิดนะครับ นะครับย้ายไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราจะเปลี่ยน รูปแบบเปลี่ยนแปลงที่ดินรวมแปลงใหม่อะไรไงก็ต้องไปยื่นคำร้องคำขอใหม่ได้ โฉนดเมื่อมีการแบ่งแปลงมาแล้วสามารถที่จะแบ่งใหม่ได้สามารถที่จะรวมแปลงใหม่ได้กี่ครั้งกี่รอบก็แล้วแต่ ทุนของเราเลยแต่ทางสาธารณะที่มีการยกให้แล้วเมื่อมีการจดทะเบียนแบ่งแปลงแบ่งแยกถูกต้องแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้วครับ แก้ไขไม่ได้แล้วณวันนี้นะณวันนี้เรามีการรังวัดแล้วก็เขาก็จะไปขึ้นรูปโฉนดรูปแผนที่ นะเขาก็จะแจ้งเราไปดูความเรียบร้อยถูกต้องหรือเปล่าหลังจากที่เอกสารเสร็จแล้ว เราก็ต้องดู ยังแก้ไขได้อยู่ แต่ถ้าเราเซ็นว่าโอเคถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วส่วนที่เป็น สาธารณะ ก็ถือว่าถูกต้องตามนั้นแล้ว ระหว่างนี้ยังสามารถที่จะมีการแก้ไขได้อยู่เพราะบางทีไม่ต้องมีการตรวจสอบกันก่อนไงว่าโอเคตามที่เรา มีความประสงค์1 2 3 4มันถูกต้องจริงหรือเปล่าเมื่อมีเอกสารออกมาแล้วอะไรประมาณนั้น โดยภาพรวม สั่ง เสารั้วมาแล้วสั่งเสาปูนมาแล้วนะครับเดี๋ยวทีมงานเราก็จะมาฝังตามจุด ตามระยะต่อไปฝังริมในของโฉนดนั่นหมายความว่าโฉนดก็จะอยู่ริมนอก โอเคไหมครับไม่ใช่ไปฝังริมนอกมันก็จะไปเบียดแปลงอื่นครับ เล็กๆน้อยๆนี้คือรายละเอียดที่เราจะต้องให้ความสำคัญขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับพาทีมงานเรามาชม อัปเดตเฟส10สวยๆ นะครับเห็นความคืบหน้าของการปรับพื้นที่การล้างวัดต่างๆโดยภาพรวมแต่ยังไม่ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ดีนะเกี่ยวกับการถมดินปรับดินจะต้องถมอีกสัก รอบหนึ่ง นะครับสูงกว่าถนนพอสมควรสร้างบ้านออกมาจะสวยโดดเด่นมากๆเดี๋ยวผมจะแวบไปดูเฟส9ฝั่งตรงข้ามสักหน่อยหนึ่งขึ้น4หลังใครตามกันบ้างใครตามบ้างเฟส9ขึ้น4หลังวันนี้ก็มีลูกค้ามาขอชมบ้านโอ้โหขายดิบขายดีมากๆเฟส2นากลางสูงเนินเจรถก็คุยกับลูกค้าตลอดเลยนะครับเหลือว่างอีกหลังครึ่ง <laughs> นะครับมี8หลังนะเฟส2นากลางเหลือว่างอีกหลังครึ่งเมื่อวานนี้ ก็เก็บเอกสารหลังที่5ต้นเดือน ธันวานี้ก็เก็บเอกสารหลังที่6นะครับยื่นกู้ดำเนินการต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับรังวัด ที่7แปลงย่อย8แปลงคง นะครับมีการกันถนนสาธารณะ1สาย1เส้น ที่แปลงนี้รวมทั้งหมด2ไร่2ไร่1งาน รังวัดตามการนำชี้ 3,800 บาทแต่ถ้ารังวัด ตามการคำนวณเนี่ยก็จะอีกเท่าตัวหนึ่งก็ประมาณ 7,000 7,500 อยู่ระหว่างนี้ แล้วทีมงานเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้างแบ่งปันกันในโอกาสต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเสียหัวคุณชาติคุณโต้งคุณหวานและทีมงานทุกท่าน อย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวทำเลดีมากๆกำแพงยาวเลยครับ โอ้โห <laughs> ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย